แจ้งข่าวเช้าวันพฤหัสที่ สาม สิงหาคม หกหก ครับ ยังคงมีการแจ้งเตือน สามสิบห้า จังหวัดฝนตกหนักถึงหนักมาก จากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงข่าวว่าวันที่ สี่ สิงหาคม หกหก นี้ มารอลุ้นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยอีกครั้ง รอลุ้นกันว่าจะมีการเสนอชื่อใครแคนดิเดตเป็นนายก แล้วก็คะแนนเสียงนั้นจะมีการลงคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งหรือไม่นะครับผม ก็คือต้องได้รับ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปในการลงมติของที่ประชุมรัฐสภานะครับ รวมถึงการแจ้งส่วนลดค่าไฟฟ้านะครับสำหรับส่วนลดค่าไฟฟ้านั้นจะมีส่วนลดต่อเนื่องนะครับผม ตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงเดือนธันวาคม หกหก เลยทีเดียวนะครับ สำหรับวงเงินเดือนสิงหาคม หกหก นั้น ทั้งวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐ เงินผู้สูงอายุ เงินผู้พิการ เงินอุดหนุนบุตร ยังคงได้รับตามอัตราปกตินะครับ ไม่มีการเพิ่มพิเศษแต่อย่างใด รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันที่ สาม สิงหาคม หกหก นะครับผม มีการแจ้งเตือน สามสิบห้า จังหวัดนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากจากกรมอุตุนิยมวิทยา มีดังต่อไปนี้นะครับผม ซึ่งการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็มีการแจ้งเตือนถึงวันนี้ครับ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากถึงวันที่ สาม สิงหาคม หกหก นะครับผม จังหวัดที่ต้องระวังในวันนี้ก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี กาญจนบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ครับผม ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ รวมถึงการแจ้งเตือนคลื่นสูงนะครับ คลื่นทะเลสูง บริเวณทะเลอันดามันตอนบน แล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะครับผม โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ครับ ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างนะครับ คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันนี้ครับ สาม สิงหาคม หกหก นะครับผม พื้นที่ของท่านสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง ก็รายงานสภาพอากาศกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สี่ สิงหาคม หกหก นะครับ จะมีการประชุมรัฐสภาและจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของไทยอีกครั้งนะครับ ซึ่งครั้งนี้คาดว่าจะมีการเสนอชื่อจากพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ แคนดิเดตเป็นนายกครั้งนี้นะครับผม แล้วก็เรามารอลุ้นกันว่าจะมีการลงคะแนนเสียงจากรัฐสภา คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงขึ้นไปหรือไม่ ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยนะครับผม สำหรับข่าวต่อไปนะครับเกี่ยวกับการลดค่าไฟฟ้านะครับปัจจุบันนะครับมีการลดค่าไฟฟ้ากันอยู่แล้วสำหรับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยนะครับผมก็คือทั้งเดือนนี้นะครับถึงสิงหาคมนี้นะครับก็จะมีส่วนลดกันอยู่สำหรับคนที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยนะครับแต่ในช่วงเดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคมหกหกก็จะมีส่วนลดสำหรับผู้ใช้ไฟนะครับอันนี้ทุกบ้านเลยนะครับจะเป็นผู้ใช้ไฟประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับ จะมีการลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนจนถึงธันวาคม หกหก เลยทีเดียวสำหรับส่วนลดค่าไฟฟ้านะครับโดยผู้ที่จะได้รับส่วนลดนั้นก็จะปรากฏบิลรายละเอียดของส่วนลดในบิลแจ้งค่าไฟฟ้าก็ติดตามดูได้ที่บิลแจ้งค่าไฟฟ้าของท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับข่าวต่อไปเกี่ยวกับวงเงินเดือนสิงหาคม หกหก นะครับทั้งวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐเงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการเงินอุดหนุนบุตรเงินค่าตอบแทนอสมอสสยังคงได้รับตามอัตราปกตินะครับผมไม่มีการเพิ่มพิเศษแต่อย่างใดแต่อาจจะมีบางท่านที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเดือนแรกแล้วก็ผ่านเกณฑ์รอบอุทธรณ์นะครับก็จะได้รับเงินตกเบิกซื้อสินค้าตั้งแต่เดือนเมษายน หกหก เป็นต้นมาเดือนละสามร้อยบาทรวมรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับเงินซื้อสินค้าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐท่านใดที่ที่ได้รับเงินตกเบิกก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวงเงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนบุตรได้รับในวันที่สิบสิงหาคมหกหกตามอัตราปกติครับ ท่านใดที่อายุครบเจ็ดสิบ แปดสิบหรือว่าเก้าสิบปีบริบูรณ์แล้วเงินผู้สูงอายุของท่านจะเพิ่มขึ้นในเดือนตุลาคมในปีนั้นๆนะครับผมเช่นถ้าท่านเพิ่งอายุครบเจ็ดสิบปีบริบูรณ์ประมาณช่วงต้นปีหกหกนะครับท่านก็จะรับเงินผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดร้อยบาทในเดือนตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับในวันที่สิบห้าสิงหาคมหกหกก็จะมีเงินค่าตอบแทนอสมอสสจำนวนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทโอนเข้าที่บัญชีของพี่น้องอสมอสสนะครับผม ในวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับก็จะมีเงินผู้พิการสองร้อยบาทสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่ก็จะมีเงินพิเศษเพิ่มเติมเพิ่มเติมเข้ามาเป็นเงินผู้พิการสองร้อยบาทนะครับโดยการโอนเงินนั้นจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้พิการที่ได้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนสิบสามหลักไว้แล้วถ้าไม่มีก็จะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารเดียวกันที่รับเบี้ยผู้พิการแปดร้อยบาทนะครับ ท่านใดนะครับ ท่านใดที่ติดปัญหาในการรับเงินก็ลองแจ้งข่าวสารกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับให้รีบดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่หนึ่งกันยายน หกหก เป็นต้นไปนะครับผมเพราะว่าถ้ายืนยันตัวตนช้าท่านก็จะได้รับสิทธิ์ช้านั่นเองนะครับผม โดยสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ส่วนธนาคารออมสินธกสนั้นสามารถยืนยันตัวตนได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับผม กรุงไทยนั้นเปิดตลอด เปิดยืนยันตัวตนตลอด แต่ว่าออมสินกับธกสนั้นเปิดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ท่านใดที่เปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่นะครับ หากใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ ก็ต้องยืนยันตัวตนใหม่ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะครับผม ซึ่งตัวผมก็ยังไม่ค่อยหายดีครับ ไม่ค่อยสบาย แล้วก็กินยาแล้วก็กำลังจะทยอยดีขึ้นนะครับผม อาการค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับผม ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ